สวัสดีจ้า วันนี้นะคะจะพากินนะคะ ลูกชิ้นปิ้งนะคะ ปิ้งจนเหี่ยวแล้วเนี่ย ปิ้งในเตาอบนะคะ วันนี้เราจะมากินกับน้ำจิ้มอะไรเอ่ย อันนี้นะคะเป็นน้ำจิ้มที่ มันเหลือจาก ก๋วยเตี๋ยวเรือท่าสยามรส น้ำตกนะคะ นี่ ห่อสีฟ้านะ พอดีเลยเวลาเราต้มอย่างเงี้ย เราจะใส่แค่ครึ่งซองนะคะ เพราะว่าซองถัดไปนะคะ เราก็ใช้ไอ้ที่เหลือนะคะ ต้มนะคะ อันนี้ พอซองที่3อ่ะ มันเหลือ เราก็เลยเก็บมาไว้ว่าเราจะกินกับลูกชิ้นปิ้งนะคะ เพราะว่าเราเคย พูดไปใน คลิปที่เรากินก๋วยเตี๋ยวเรือ ห่อสีฟ้าแล้วก็กินห่อสีเขียวนะคะ บอกว่ารสชาติมันเหมือนน้ำจิ้มลูกชิ้นบ้านเราเลยนะคะ วันนี้นะคะก็เลยจะมาลอง กิน นะคะ ว่ามันจะเหมือนไหมเอ่ยนี่นะคะ ราดลงไปเลย เป็นเหมือนซอสมะขามเลยนะ นี่ ลูกชิ้นย่างจนเหี่ยวไหมย่างนานไป ผักก็ไม่มีอะไรเยอะนะคะ มีแค่ผักกาด เพราะว่า ช่วงนี้ พวกร้านอาหารพวกช็อปเขาปิดหลังคริสต์มาสนะคะ มา อร่อย เราย่างลูกชิ้นนานไป แต่พอกินแบบนี้มันก็จะออกแบบ มันเหนียวอ่ะ เราย่างลูกชิ้นนานไปนะคะ มันก็ได้อยู่นะ แต่มันจะออกเค็มนิดนึงนะคะ ลองปรุงใส่ น้ำตาลเพิ่ม ใส่ผักชี อร่อย มันก็อร่อยใช้ได้นะ กินแก้มกับผัก แซ่บอยู่ด้วยค่ะ อร่อยมากที่รัก อร่อยมาก เสียดายนะคะ ย่างนานไปหน่อย ย่างในเตาอบ มัวแต่ทำนู่นทำนี่ลืมไปเลย ตอนเอาออกมาจากเตาอบนะ พองดีมากเลย สักพักหนึ่งเหี่ยว หรือว่าน้ำจิ้มเขามันก็อร่อยอยู่นะ ปกติเราต้องเอาไปใส่กับก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม เราต้องไปปรุงเพิ่มนิดนึงนะ อันนี้มันเป็น spicy sauce เดี๋ยวห่อนี้ต้องเอาแบบว่า ครั้งหน้าต้องปรุงเพิ่ม ครั้งนี้แบบว่ามาลองกินแบบแค่ซอสเฉยๆนะ ว่ามันกินแต่ซอสกับลูกชิ้นเนี่ยมันจะโอเคไหม มันก็ได้อะ ความเผ็ดได้แล้ว ความเปรี้ยวจากแบบว่าน้ำมะขามได้แล้ว เติมหวานนิดนึง ใส่ ผักชีหั่น อร่อยเลยเนี่ย ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ แวะมากินของแปลกนะคะกินลูกชิ้นย่างนะคะกับซอส ที่ใส่ ก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะท่าสยามนะคะ เพื่อนๆลองเอาไปดัดแปลงดูนะเผื่อใครแบบว่าเฮ้ยใส่น้ำซอสไม่หมดแล้วก็มีลูกชิ้นหรือมีอะไรย่างแล้วก็อยากเอาน้ำจิ้มอะไรอย่างเงี้ยก็เติมน้ำตาลนิดนึงแล้วก็หั่นผักชีใส่แล้วว่ามันได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ ขอจากลากันไปเพียงเท่านี้นะคะสำหรับลูกชิ้นย่างกับน้ำจิ้ม ของก๋วยเตี๋ยวเรือท่าสยามนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ ไปกินต่อก่อนนะ ไปแล้วค่ะ